จ๊ะเอสวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตาจ้ะ กำลังเลือกผัก เก็บผักบุ้ง เก็บผักบุ้งอยู่สวนมาทำขาย แล้วพอดีช่วงเมื่อวานวันวันสองวันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วันสองวัน เมื่อวาน เมื่อวานออเดอร์มันไม่ค่อยมี แทบจะไม่มีเลย เงียบไปเลย ก็เลย ผักมันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็มาเลือกออก ดูดีดำๆ วันเนี้ยแม่ตุ๊กตาจะมาคุย เมาส์มอยเล่น เมาส์มอยเล่นกันเรื่อง ใจเราต้องสู้เนาะ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย เอาจริงๆนะ ถ้าว่ายุคเศรษฐกิจช่วงนี้อ่ะ เศรษฐกิจช่วงนี้อ่ะ ก็อย่างรู้ๆกันอยู่ เนาะ บ่นไปก็ไม่ได้อะไร จริงๆ บ่นไปไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจากสู้ แล้วก็ทำ ทำงานตรงหน้าให้ดีที่สุด เอาจริง เอาลองมองดูใจตัวเอง บ่นไป โอ้ยเศรษฐกิจเป็นอย่างนั้น รัฐบาลเป็นอย่างนี้ บ่นไปแล้ว อัน อันนี้แม่ แม่ตุ๊กตาไม่มีอะไรนะ แต่ความหมายก็คือว่า หากินใส่ปากใส่ท้องตัวเองให้มันคุ้มอ่ะ พูดถึงอย่างเรื่องออเดอร์อ่ะ อย่างเรื่องออเดอร์ วันก่อนออเดอร์มีจนไม่ได้พักเลย วันก่อนนะ แล้วพอเมื่อวาน ออเดอร์เงียบกิ๊บ หนึ่ง ค้าขายไม่แน่ไม่นอนนะ ไม่แน่ไม่นอน แต่ถ้าได้ก็ได้จริง อย่างว่า ค้าขายไม่แน่ไม่นอน แล้วทีนี้สมมุติว่าในวันนี้เราขายไม่ได้ เราก็อย่าไปคิดว่ามันจะไม่ได้ตลอดไป มันไม่แน่ วันนี้ขายไม่ได้ พรุ่งนี้ขายได้ก็ได้ อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น เราต้องรักษาใจของเราอย่าให้มันตก ใจ รักษาใจไม่ให้มันตกก็หมายถึงว่าแบบอย่าอารมณ์เสีย อย่าอารมณ์บูด คนที่ได้รับผลจากการที่เราอารมณ์เสียอารมณ์บูด คนแรกคือตัวเราเอง คนแรกคือตัวเราเอง แล้วทีนี้มองย้อนกลับไปว่าทำยังไงกูถึงรอด แม่ตุ๊กตาง่ายๆเลยนะ ทำตรงหน้า ทำตรงหน้าให้ดีที่สุด ปัญหามันมีเข้ามาตลอด มีเข้ามาทุกคนน่ะ แต่ทีนี้ถ้า ถ้าเรา เรา เราจะเอาให้มันได้กำไรจากปัญหาที่เราเผชิญอยู่ เราต้องมองว่าปัญหาเนี่ยมันเข้ามาทำให้เราเป็นยังไง มันทำให้เราเรียนรู้ มันทำให้เราเติบโต มันทำให้เราเข้มแข็ง อย่าไปมองว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน ทำไมชีวิตฉันต้องรันทดขนาดนี้ ฟังนะ แม่ตุ๊กตาจะเล่าให้ฟัง ลูกชายแม่ตุ๊กตา นะ ลูกชายแม่ตุ๊กตาเรียนอยู่คณะวิศวะ อนาคตดี วิศวะของรัฐบาลด้วย ทีนี้ช่วงนี้อ่ะมันเรียนออนไลน์ เขาบอกเรียนไม่รู้เรื่อง หนึ่งนะ เรียนไม่รู้เรื่อง สอง แม่ตุ๊กตาไม่มีค่าเทอม แม่ตุ๊กตาไม่มีค่าเทอมไปเคลียร์ให้เขา แล้วลูกชายก็เรียนไม่รู้เรื่อง ปรากฏแม่กับลูกคุยกันก็คือ drop drop เรียน เขาบอกเขาเรียนไม่รู้เรื่อง เขาอยากทำให้มันดีที่สุด ถ้าทำแล้วมันจะไม่ดี เขาว่า drop ดีกว่า ก็เลย drop พอ drop ปุ๊บ ทำไง สมัครขับ Grab ลูกแม่ตุ๊กตาสมัครขับ Grab นะคะ ลูกชายแม่ตุ๊กตาสมัครขับ Grab ก็ทำได้ เอาก็ขี่ไปส่ง ได้สองสามวันละ ตอนนี้ก็สนุกใหญ่ สนุกใหญ่เพราะอะไร เพราะเขาเห็นเงิน เพราะเขาเห็นเงิน มันก็มีความสุข มันก็รู้สึกดี มันก็ดีกว่าตอนที่ไม่มีกิน ถ้าสมมุติอะ ถ้าสมมุติว่าแม่ตุ๊กตากับลูกท้อ เงินค่าเทอมไม่มี ลงทะเบียนเรียนไม่ได้ หรือว่าเรียนออนไลน์ เรียนไม่รู้เรื่อง มันต้องมีทางแก้สิ อะ drop ก่อน อย่างน้อยๆ คิดไปข้างหน้าว่ามันก็คงจะโควิด มันก็คงจะไม่อยู่กับเราตลอดไป มันก็คงจะไม่ถึงกับทำให้โลกล่มสลาย แล้วตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง ไม่มีเงิน ก็ต้องหาเงิน หาเงินยังไง โอกาสมันมียังไง มันมี ทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอ สมัครขับแก๊ป แม่ขายของ ลูกสมัครวิ่งแก๊ป พอมีเงินกิน อารมณ์มันก็ดีขึ้นด้วย ทำตรงหน้าให้มันดีที่สุด พ่อค้าแม่ค้า วันนี้ขายได้ พรุ่งนี้ขายไม่ได้ วันต่อไปขายได้ มันไม่แน่ อย่าเอาวันที่แย่ๆมากำหนดทั้งชีวิตของตัวเอง มันมีอยู่แค่สองทางเลือก ไม่รอดก็ตาย แต่ตอนเนี้ยยังหายใจอยู่ ยังหายใจอยู่ ยังไม่ตาย ทำยังไง ทำยังไงจะให้มันมีข้าวกิน จากผู้หญิงคนหนึ่ง แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกอะ ทำยังไงมันถึงจะไปต่อได้ เมื่อก่อนเวลาเจอปัญหาอะไรจะจะเป็นผักเลย จะนอนเป็นผัก จะไม่สู้ จะเหนื่อย ทำไมแม่งชีวิตกูเป็นอย่างนี้วะ แต่ทีนี้คือทำแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะ ทำแล้วมันไม่มีกิน นอนเป็นผักแล้วมันมีกับข้าวกินไหม มันมีข้าวมาหุงให้ลูกกินไหม มันไม่มี ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ขอไปขอมาสุดท้ายมันไม่มีใคร มันไม่เหลือใครเลย ยังไง สู้ ถ้ามึงไม่ทำ แล้วใครจะทำ แล้วใครจะช่วยมึง ลุกขึ้นมาทำ แล้วถ้าวันไหนที่มันมีเรื่องแย่ๆ มันมีเรื่องไม่ดี อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นไปทั้งชีวิต มันอาจจะเป็นไปแค่วันนี้ ให้กำลังใจตัวเองแล้วไปต่อ ไปต่อค่ะ มันอยู่ที่ใจ สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ รักและหวังดี ขายดีขายดี เฮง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 ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ